แล้วในความฮะกันเนี่ยค่ะอาจารย์เราสามารถ
ครับ
รู้ไหมคะว่าเราเหมาะสมกับงานอะไรเหมาะสมกับคนรักแบบไหนซึ่งคำว่าฮะเราเลือกคู่ได้แหละจาก
ครับ
นักกษัตริย์ที่เหมาะสมกับเราถูกไหมคะ
ใช่
งานการล่ะคะเราเลือกได้ไหม
บอกได้
บอกได้ด้วย
เรื่องงานการเนี่ยมันก็คือเรื่องของธาตุ
อ่า
ถ้าเราทำงาน เลือกกิจกรรมการงานหรือเลือกอาชีพที่มันตรงกับธาตุเราก็แปลว่าเราทำแล้วมันจะราบรื่นหรือว่าได้ผลตอบแทนคุ้มค่า
ค่ะ อืม
เช่น
อืม
คนธาตุน้ำ
ค่ะ
ถ้าได้เลือกอาชีพการงานที่มันเกี่ยวข้องกับธาตุไฟ เช่นอาชีพธาตุไฟก็คือเกี่ยวกับพลังงานเครื่องใช้ไฟฟ้า
อ่า
หรือว่า อะไรก็แล้วแต่ที่เราคิดถึงเรื่องของพลังงานโซลาร์เซลล์ก็เป็นธาตุไฟ
อืม
ก็จะเรียกว่าทำแล้วได้ผลกำไรเพราะว่ามันตรงกับธาตุที่เป็นผลประโยชน์ในดวงเรา
โอ้ เหรอคะ อ๋อเอออันนี้ก็อาจจะทำให้หลายคนอาจจะงงนิดนึงว่าอ้าวฉันธาตุน้ำ ทำไมฉันถึงต้องไปทำธาตุไฟในเมื่อมันดูปะทะกัน
อย่างนี้ ในเรื่องของวงจรธาตุเนี่ยกับเรื่องของการเปรียบเทียบเนี่ยผมก็มักจะบอกว่า
ค่ะ
เวลาที่เราทำงานแล้วเราอยากได้สตังค์เนี่ยมันต้องมาจากคนอื่นถ้าเราเป็นคนธาตุน้ำเราทำธาตุตรงกับเราก็ถูกใจเราแต่อาจจะไม่ถูกใจชาวบ้าน
อา อ๋อ
เพราะว่า
<laughs> ทำเองเหนื่อยเอง
<laughs> ใช่เพราะว่าเราอยากได้สตังค์เนี่ยสตังค์เนี่ยมันมาจากข้างนอก
อ๋อ
มันก็จะต้องเป็นธาตุอื่นที่ไม่ใช่ตัวเราเป็นธาตุที่เป็นผลประโยชน์กับเรา
อา ค่ะ
ครับ
อืมอันนี้ยกตัวอย่างแล้วคนธาตุดินเราทำงานอะไรดีคะที่ส่งเสริม
คนธาตุดินธาตุที่ส่งผลประโยชน์ในเรื่องของทรัพย์สมบัติการเงินคือธาตุน้ำ เพราะฉะนั้นคนธาตุดินก็จะเหมาะกับอะไรที่เป็นของเหลวเช่น
อืม
ขายน้ำสระว่ายน้ำอาหารทะเลพวกนี้ก็จะเหมาะ
อื ม อืมค่ะงั้นไล่ไปเลยคนธาตุไฟต้องทำอะไรคะ
คนธาตุไฟก็อาชีพที่เกี่ยวข้องกับธาตุทอง ช่างต่างๆเกี่ยวกับโลหะเกี่ยวกับสินแร่พวกนี้ก็จะเหมาะ
ค่ะ อืม หาอาชีพยากเหมือนกันนะ
คนธาตุไม้คนธาตุไม้ก็จะเหมาะกับธาตุดินก็คืออสังหาริมทรัพย์ก็ได้
<laughs> ค่ะ อ๋อทำอะไรที่เกี่ยวกับดินพื้นดินต่างๆทำการเกษตรก็น่าจะได้
ใช่ ใช่ คนธาตุทอง
อา
ธาตุเงินทองของธาตุทองก็คือธาตุไม้
ค่ะ
ก็จะต้องเป็นอะไรก็ตามที่เกี่ยวกับพืชพันธุ์ธัญญาหารที่เป็นธาตุไม้หรือว่าอาชีพทางด้านการเกษตรก็ได้ผลิตภัณฑ์การเกษตรก็ได้
อืม ค่ะ
ครับ
ทำงานให้ถูกธาตุ แล้วเราจะสำเร็จได้ไหมคะอาจารย์มอง
ทำงานให้ถูกธาตุเนี่ยอันดับแรกเลยคือได้ผลตอบแทนออกมาคุ้มค่า
อืม
ชอบไม่ชอบเนี่ยเป็นอีกประเด็นหนึ่ง
อืม อืมแล้วถ้าเราทำตัวเองให้เราชอบล่ะในเมื่อมันถูกธาตุกับเรา